โอ้โห นี่วันนี้กี่ขวดเนี่ย กี่กล่อง สองหรือสาม
นะ มือเพิ่งกินไป2 กล่อง
เพิ่งกินได้2 กล่อง
วันละ4 กล่องตอนนี้ลดแล้ว
โอ้โห
ไม่กินไม่ได้เลย
อะไรจะขนาดนั้น นี่มันน่าจะเลิกแล้วนะ3 เดือนกว่า4 เดือนจะ4 เดือนแล้วมั้งนี่
โอ้ เรียกไม่มีแล้วเสียงยาวเลยละ
อาหารเขากิน
อืม
โอ้โหน่ะนมป้อนเป็นอย่างเงี้ยแพะป้อนนม หมดไป
อีกกล่องหนึ่ง
อีกกล่องนึงอีก
อืม
ดูดิบึบบับ นะ มีเรียกด้วยฮะ เจ้าตัวนั้นนะนั่นไม่กิน
กล้วยก็กินเก่ง
โอ้โห
ทุกอย่าง
กล้วยก็กินเก่ง
กล้วยก็เก่ง
นมก็กินเก่ง
อืม กล้วยกิน5 ลูกก็กินหมดอ่ะ
ดูดิ มับโอ้โห ประมาณนี้เลยอีกตัวนู่นกินกระถินเฉย กระถินเฉย
แอบให้นมลูกคนอื่นเขาอะฉีดยานะ
ส่วนช่วงบนมา เตรียมไว้ให้ละ แยก
เฮ้ยไอ้ฟังออกจริงนะ
ขาดไม่ได้นะครับผมในแฟงโกล่า
ไอ้ฟังเนี่ยออกจริงๆออกอะไร
แห้ง
มันน่ะต่อ น้ำมันมียัง น้ำยังไม่มีแล้วแต่มันเริ่มแล้วน่ะ
เริ่มแล้ว
เออไอ้ฟังออกแน่
ออกแน่ใช่ไหม
ภายในเดือนนี้
เอาละ
ภายในเดือนแห่งความรักเนี่ย
นี่นะนี่แยกไว้แล้วครับผมเนี่ย
กุมภานี่แหละ
แม่ต่อไปของเรา ตัวนี้นะ
นี่แหละ
ออกแน่ ใช้เดือนกุมภา นะ
ฮะ
ต้องแยกๆครับไม่แยกไม่ได้เดี๋ยวกระแทกกันพอกระแทกกันแล้วเกิดความเสียหายแยกไปอย่างเงี้ย แม่คลอดใหม่มั่งแม่ท้องใกล้คลอดมั่งดูพ่อพันธุ์ของเรา นอนสบายใจเฉิบนะ นอนสบายใจเฉิบนอนไปเลยลูกนอนไปเลยไม่มีอะไร ขึ้นมาเห็นขึ้นมาคิดว่าจะเอากล้วยเอาอะไรมาให้อย่างเงี้ย ลูกปุ๊บปั๊บติดคนนะ ดูลูกดูลูกพี่น้องเนาะดู กว่าจะลุกขึ้นได้นะครับ ตัวนี้เฉียด100 โล ห่างไม่เยอะนะห่างไม่เยอะจะ100 โลแล้วครับ พูดง่ายๆว่าตอนนี้ น้ำหนักไม่ธรรมดาในวัยเต็มขวบของเขา โอ้โห นอนต่ออีกนอนต่ออีกรอบเย็นอาหารนะครับผมก็ประมาณนี้ก็มีผิวถั่ว กระถินสับนะครับผมอาหารข้นปนนิดหน่อยต่อมื้อต่อวัน ทั้งแพะทั้งแกะนะครับผมนี่ขาดไปได้อีกคือเกลือเม็ด ประมาณนี้ บรรยากาศยามเย็นครับยังไงพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเนาะ นี่สำคัญเลย การแยก แม่ท้อง ลูกคลอดใหม่ นี่ครับห้องก็ไม่กว้างมากครับประมาณสัก เมตร 20 คูณเมตร 50ประมาณนี้ต่อหนึ่งตัว ตัวนี้ใกล้ละ ภายในเดือนนี้แหละ บรรยากาศโดยรวมนะครับเย็นๆจะเป็นอย่างเงี้ยของทุกวันนะครับเป็นอย่างเงี้ยของทุกวันเลย มีพี่น้องเกษตรกรถามไถ่กันมาว่าพื้นไม้ไผ่เนี่ยมีผลต่อกีบเวลาเดินไหม หลายๆท่านถามมานะครับผมเนาะ ก็ถ้ายืนโรงเรือนตลอดโดยที่ไม่ลงจากพื้นไม้ไผ่เลยอาจจะมีผลต่อกีบ แต่ด้วยที่คอกแพะของน้าหน่อยเองมีการวิ่งขึ้นวิ่งลงระหว่างที่นอนกับที่กินอาหารข้างล่าง ก็เลยไม่มีผลต่อกีบ นะครับผมแต่ถ้ายืนประจำบนโรงเรือนไม้ไผ่มีผลต่อกีบแน่นอนนะครับ เป็นคำตอบชัดเจนมากมีแน่นอนนะครับ ถ้าขึ้นขึ้นลงลงไม่มีครับไม่มีนะถือว่าปกติครับก็มีเล็บยาวตัดเล็บตามปกติเลยนะครับ ไม่มีผลต่อไก่กีบไม่มีผลต่อการเดินแต่ถ้ายืนประจำมีผลแน่นอนนะครับ ก็ การลื่นของไม้ไผ่แล้วก็บวกกับน้ำหนักของตัวแพะเนี่ย อาจจะมีผลต่อกีบเนี่ยเห็นไหม พอกินอาหารเสร็จก็มาต่อด้วยแพงโกล่าขาดไม่ได้เลยอาหารเนี่ยเขาชอบมากแพงโกล่าแห้ง ขาดไม่ได้เลย ประมาณนี้ ถึงจะเลี้ยงไร่ทุ่งหรือเลี้ยงยืนโรงเรือนหรือเลี้ยงเพื่อจำหน่ายสายพันธุ์นะครับผมตอนเย็นๆอาหารพวกแพงโกล่าแห้งพวก เป็นกระถินก็ตามแต่นะถ้ามีได้ก็ดีนะครับ ชอบเลย มีผลต่อสุขภาพร่างกายของแพะนะครับการกิน พอพันอิ่มพอพันอิ่มวันนี้ไม่กวน จะหมดตะกร้าอีกแล้วมั้งเนี่ยแพงโกล่าเราเนี่ย มีผลต่อร่างกาย ประมาณนี้ครับ ต้องรอให้กินหญ้าเสร็จก่อนใช่ไหมให้กินอาหารก่อนค่อยฉีดหรือฉีดเลย เนี่ยตัวนี้ คลอดลูกใหม่แล้วก็มีการเย็บตูดนะ ต้อง ฉีดยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อนะ วันนี้ยารอบยาอะไรฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อก็แก้อักเสบอ่ะจะฉีดสองเข็มหรือจะเอาเทรอยด์ที
ทีละอย่างพอดีกว่า
อย่างนั้นจะฆ่าเชื้อ
อ่ะ เพราะเมื่อ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเข็มเป็นเข็มครึ่งนิ้วดีกว่าฉีดง่ายตัวนั้นยาวไป ไปละกินยาเสร็จไปละ เดือนนี้ตัวนี้ใช่ไหม โอ้โหรอดูนะเดือนนี้ ว่าจะจ่ายลูกสวยขนาดไหน โอ้โหกินอะไรนะกินอะไร
หญ้าดึงหญ้าได้ด้วยไอ้ฟังมันอยู่ตรงเนี้ย